KCG มาแนะนำนะครับ
มานะครับ ก็สำหรับ KCG งบคงไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับ ว่ามันดีกว่าคาด ขนาดไหนนะครับ แต่ถ้ามาดูในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างเนี่ยน่าสำคัญนะครับ ครึ่งปีหลังเนี่ยเป็น High Season นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือ Logistic Park ที่เริ่มเริ่มเปิดดำเนินการแล้ว Logistic Park มันมีความสำคัญกับธุรกิจของเขาเนื่องจากเขาเป็น Manufacturing บวกกับ Trading เพราะฉะนั้นเรื่องของ Logistic เรื่องของการโกดังเช่าอะไรพวกนี้ต่างๆเนี่ยมันจะเป็น cost สำคัญนะครับซึ่งนั้นถ้ามันทำให้ cost ตรงนี้ลดลง Logistic Park เนี่ยทำให้ cost ของเขาลดลงก็จะยิ่งทำให้ Margin กำไรของเขาดีขึ้นนะครับ เอ่อแล้วถ้าดูจากแค่งบครึ่งปีแรกเนี่ยครึ่งปีแรกกำไรหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยหกสิบหกล้านนี่โต หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วผมทำประมาณการทั้งปีเนี่ยโตแค่สิบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เองอยู่ที่สามร้อยสี่สิบหกล้าน ก็จะเห็นว่าครึ่งปีหลังนี่ยังเป็น High Season ใช่ไหมถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเติบโตมากกว่าที่เราคาดเนี่ยมีความเป็นไปได้เพราะครึ่งปีแรกเนี่ยโตไปแล้ว หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าสูงมากแล้ว
อืม
คิว สอง มันเป็น low season ไปหมดแล้ว นะเพราะ สอง quarter ที่เหลือเนี่ยมันจะจะสร้างโมเมนตัมกำไรได้อย่างดีมากๆแล้วก็ถ้าดู year on year จะเติบโตอาจจะมากกว่าที่เราคาดแล้วมี
ครับ
upside ตรงนี้
อืม
และถ้าที่สำคัญอีกอันนึงที่ขาดไม่ได้คือเราพูดกันมาตลอดคือราคา
ใช่
ราคามันถูก ราคาถูกเนี่ยเทรดกัน
ครับ
พี อี สิบสี่จุดห้า เท่าเนี่ย โต สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อี พี เอส โต สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะมากกว่านี้
อ่า พี อี สิบสี่ สิบห้าเท่าก็พี
พี อีสิบสี่
อี จี ต่ำหนึ่ง
พี อี จี ต่ำหนึ่งแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ อาร์ โอ อี สิบสาม
อ่า
อ่า อาร์ โอ อี ก็ สิบสาม ดี อี ต่ำมาก ดี บอกก็ต่ำมาก
เพราะเพิ่ง ไอพี โอ เข้ามาด้วย
เพิ่งไอ พี โอ มาแล้วก็เงินไปจ่ายหนี้เกือบเกือบจะหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของเอ่อ ต้นทุนการเงินต่ำแล้วก็การภาระดอกเบี้ยจ่ายก็ต่ำฐานะการเงินก็แข็งแรง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นคีย์หลักๆเลยและที่สำคัญก็คือว่าอดีตที่ผ่านมาเราอาจจะกังวลว่า KCG เป็น manufacturing กับ trading ว่าต้องนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศมาพวกเนยพวกชีสเนี่ย
อืมอืม ครับ
ปรากฏว่าก็จะมีความเสี่ยงเรื่องของราคาที่มันผันผวนกับ
อืม
อัตราแลกเปลี่ยนซึ่งที่ผ่านมาน่ะพิสูจน์ให้เขาเห็นแล้วว่าพิสูจน์ให้เห็นนะว่า ถึงแม้อัตราแลกเปลี่ยนเราจะอ่อนค่าไปขนาดไหนนะครับจริงธุรกิจนำเข้านะครับมันจะต้องได้รับผลกระทบเรื่องของ เอฟ เอ็กซ์ แต่ว่า KCG สามารถที่จะบริหารจัดการตรงนี้ได้ดีและที่ผ่านมาผมก็พยายามพยายามดูประเด็นความเสี่ยงตรงนี้นะปรากฏว่ามันเออเขาสามารถบริหารจัดการได้ไม่ว่าจะขึ้นหรือลงของค่าเงินเนี่ยเขาสามารถ
อืม
manage ได้นะครับเรื่องของวัตถุดิบเองเนี่ย
ใช่
ถึงแม้ว่าอย่างปีที่แล้วเนี่ยโอเคอาจจะได้ประโยชน์จากเรื่องของราคาวัตถุดิบที่ลงแต่ว่าปีนี้เนี่ยราคาวัตถุดิบที่ขึ้นแต่เขาก็สามารถบริหารจัดการได้ดี มากๆในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยจะเห็นว่า margin ของเขาเนี่ยมา gross margin ทำ high ได้ อ่าจริงๆซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ผมก็เลยมองว่าระดับการเติบโตระดับนี้แล้วก็ฐานะเงินที่ดีนะครับ อาร์ โอ อี ที่สูงเนี่ยเทรดระดับ พี อี สิบสี่จุดห้า เนี่ยถือว่าไม่แพงเลยครับแล้วก็การเติบโตชัดเจนนะครับสำหรับ
ครับผม
KCG ก็เรายังให้เป้าหมายเดิมที่สิบแปด สิบสองบาทแปดสิบนะครับ
แล้วก็ Dividend Yield ก็ไม่ได้ขี้เหร่เลย
ไม่ได้ขี้เหร่ครับเกือบสี่
ตัวนี้นะครับปีนี้น่าจะประมาณ สามจุดเจ็ด ปีหน้า
ใช่
สี่จุดสอง ก็เอากลมๆก็ สี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็ถือว่า เอ่อสูงกว่าค่าเฉลี่ยของเซ็ตอยู่นิดหน่อยด้วย ค่าเฉลี่ยของเซ็ตประมาณสักสามกลางๆนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ดูเรียกว่าเป็นหุ้นเป็นหุ้น value อ่ะพูดอย่างนี้แล้วกันนะอาจจะไม่ได้ถึงขั้นโตระดับโอ้โหยี่สิบ
ใช่มันกลายเป็นหุ้น value ไป
สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าโตแบบ double digit
ครับ
ได้แล้วก็ พี อี โซนสิบต้นๆสิบกลางๆ
อืม
dividend yield ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเรียกว่าเอ่อเป็นหุ้นผสมผสานนั่นระหว่าง
ได้ <chuckles>
growth นะฮะ value นะครับ
Growth Value บวก Dividend หน่อย อา
ประมาณนี้สำหรับ KCG นะครับก็เป็นหนึ่งใน top pick ของเราอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับราคาเป้าหมาย
ครับ
สิบสองบาทแปดสิบ นะครับ
ครับ